18 มกราคม วันกองทัพไทย ขอนอบน้อมกราบบูชาคุณพระศรีรัตนตรัย กราบสดุดีวิญญาณทหารกล้าทุกนายผู้สละชีพเพื่อชาติ ขอพระพุทธนำท่านไปในธรรมะ ขอพรพระส่งท่านไปถึงสวรรค์ ขอพรเทพทุกพระองค์ส่งจิตวิญญาณ ให้ท่านนั้นสถิต ณ ทิพสถานวิมานเทอญ ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีหญิงทองอ่อนนภา อาสาเสนา ในนามนักศึกษาวิชาทหาร ขอน้อมกราบสดุดีวิญญาณทหารกล้าทุกนาย ทุกสมรภูมิ ที่ท่านได้สละชีพเพื่อชาติ ปกป้องคุ้มครองชาติและประชาชนไว้ เราทั้งหลายจะจดจำพระคุณของท่านตลอดกาลนาน ชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเราเอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องรักษาแผ่นดิน เราต้องสละชีพเพื่อชาติ คือคำสัตย์ปฏิญาณของนักศึกษาวิชาทหาร และคำมั่นปฏิญาณตน รักชาติยิ่งชีพ ขอน้อมกราบสดุดีวีรชนทหารกล้า และบุรพกษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ที่ได้ปกป้องคุ้มครองชาติไทยไว้ ขอสำนึกในพระคุณของท่านทุกประการ